สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA Car Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งรถ เอส ยู วี รถไฟฟ้ารถหรูหรือแม้กระทั่งยานพาหนะสุดล้ำที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน เรานำเสนอข้อมูลอย่างครบถ้วนทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่า เพื่อให้ผู้ชมทุกท่านได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่สุดในการตัดสินใจสำหรับวันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นและล้ำยุคที่สุดในวงการยานยนต์มาแนะนำนั่นคือ Flying Motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถบ้านบินได้ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางของมนุษยชาติไปตลอดกาล Flying Motorhome สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบขึ้นจากแนวคิดที่ผสมผสานระหว่างอิสระในการเดินทางทางบกกับความสะดวกของการบินในอากาศ ยานพาหนะนี้มีความสามารถในการขับขี่บนถนนเหมือนรถบ้านทั่วไป และยังสามารถบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้เมื่อผู้ขับขี่ต้องการขนาดของตัวรถเมื่ออยู่ในโหมดถนนใกล้เคียงกับรถบ้านขนาดกลางที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ สี่ คนอย่างสบายพื้นที่ภายในกว้างขวาง และตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงทั้งไม้แท้ โลหะอลูมิเนียมแบบน้ำหนักเบา และเบาะหนังเกรดพรีเมียมเพื่อให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรมระดับ ห้า ดาวบนล้อ ตัวถังภายนอกของ Flying Motorhome ทำจากวัสดุคอมโพสิตเสริมใยคาร์บอนที่ทั้งแข็งแรงและมีน้ำหนักเบา ตัวรถติดตั้งปีกพับได้ด้านข้างที่สามารถกางออกอัตโนมัติเมื่อเข้าสู่โหมดการบินและมีใบพัดแนวตั้ง สี่ ชุดที่ช่วยให้รถสามารถบินขึ้นและลงได้ในแนวดิ่งแบบ VTOL โดยไม่ต้องใช้รันเวย์เหมาะสำหรับการลงจอดในพื้นที่จำกัดหรือในธรรมชาติ ระบบการบินของรถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าพลังสูงที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงร่วมกับระบบสำรองพลังงานจากไฮโดรเจนเพื่อเพิ่มระยะทางการบิน Flying Motorhome สามารถขับขี่บนถนนได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งและสามารถบินได้ไกลประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็วเฉลี่ย สองร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงความสูงในการบินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการหลีกเลี่ยงอุปสรรคทางธรรมชาติอย่างภูเขาหรือป่าเขา และสามารถเชื่อมต่อระหว่างเมืองหรือจังหวัดได้ในระยะเวลาอันสั้น ภายในห้องโดยสารประกอบด้วยโซนพักผ่อนแบบเต็มรูปแบบที่มีโซฟาปรับระดับได้ เตียงขนาดควีนห้องน้ำพร้อมฝักบัวและสุขภัณฑ์สมัยใหม่ ห้องครัวขนาดเล็กพร้อมเตาแม่เหล็กไฟฟ้าตู้เย็นขนาดกระทัดรัดและระบบจัดเก็บน้ำที่สามารถกรองน้ำจากธรรมชาติได้โดยตรง มีระบบควบคุมอุณหภูมิที่สามารถแยกโซนได้ตามความต้องการของผู้โดยสาร ระบบไฟส่องสว่างภายในเป็นแบบเลดพร้อมโหมดกลางวันกลางคืนเพื่อความสบายตา ในส่วนของเทคโนโลยี Flying Motorhome มาพร้อมกับจอควบคุมแบบสัมผัสขนาด สิบห้า นิ้วที่รวมการสั่งงานทั้งหมดไว้ในจุดเดียวตั้งแต่การเปิดปิดไฟการควบคุมการบินระบบแผนที่นำทางระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไปจนถึงการสั่งงานด้วยเสียงที่รองรับหลายภาษา มีระบบความปลอดภัยแบบเต็มรูปแบบ ทั้งการแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมเสถียรภาพการบิน ระบบตัดสัญญาณอัตโนมัติเมื่อเกิดปัญหาในระบบการบิน และยังมีร่มชูชีพฉุกเฉินที่สามารถเปิดได้เมื่อระบบตรวจพบความเสี่ยงระดับสูง การออกแบบระบบพลังงานของ Flying Motorhome เป็นแบบไฮบริดที่รองรับทั้งการชาร์จจากสถานีทั่วไป และมีแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งอยู่บนหลังคารถที่สามารถผลิตพลังงานสำหรับระบบพื้นฐานภายในรถในขณะจอดพัก อีกทั้งยังสามารถกักเก็บพลังงานไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินหรือช่วงที่ไม่มีแหล่งชาร์จภายนอกได้อีกด้วย ฟีเจอร์พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือระบบ Smart Landing ที่ช่วยให้รถสามารถตรวจจับพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการลงจอดโดยอัตโนมัติ และระบบ Auto Drive ที่ช่วยขับขี่บนถนนในโหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบเหมาะสำหรับการเดินทางไกลที่ผู้ขับต้องการพักผ่อน ระบบนำทางของรถใช้ดาวเทียมควบคุมร่วมกับ เอ ไอ ที่สามารถวิเคราะห์สภาพอากาศเส้นทางและจุดลงจอดล่วงหน้าได้แบบเรียลไทม์ ด้วยความสามารถทั้งหมดนี้ Flying Motorhome ปี สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่เพียงรถบ้านธรรมดาแต่เป็นยานพาหนะที่เปรียบเสมือนบ้านเคลื่อนที่ที่บินได้อย่างแท้จริง เหมาะสำหรับคนที่รักอิสระในการเดินทาง ผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยหรือแม้กระทั่งนักธุรกิจที่ต้องการความสะดวกในการเดินทางระหว่างเมือง โดยไม่ต้องพึ่งพาสนามบินหรือโรงแรม รถคันนี้จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณอย่างสิ้นเชิง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Flying Motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมยานยนต์ หากคุณชอบวิดีโอแนวนี้และอยากติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัย และยานพาหนะสุดพิเศษจากทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SA Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ